สามวันเท่านั้นนะครับสามวันขึ้นเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับธรรมดาสามัญครับหลายๆท่านนะครับอาจจะมีปัญหาในการปลูกนะครับกะเพราปลูกแล้วมันจะขึ้นไหมปลูกแล้วเอ้ยเมื่อไหร่มันจะขึ้นหรือปลูกแล้วใช้ระยะเวลานานกว่าจะขึ้นนะครับบางทีผมก็เคยมีนะที่ผมเคยปลูกเอาไว้แล้วปลูกจนลืมละว่าอ้าวสงสัยไม่ขึ้นแล้วอยู่ดีๆขึ้นมาเฉยเลยวันนี้ผมมีวิธีการมาแนะนำนะครับเราจะใช้วิธีการเพาะเมล็ดกะเพรานะครับด้วยทิชชู่กันครับผมสามวันเท่านั้นครับขึ้นเลยขึ้นแน่นอนครับ ถ้าเป็นเมล็ดใหม่นะ นอกจากนี้นะครับพอจบเรื่องของกะเพราแล้วเนี่ยผมมีแถมนิดนึงนะครับในเรื่องของการปลูกมันฝรั่งนะครับที่เหลือใช้นะครับไม่ได้เหลือใช้หรอกท่านลืมหรือว่าใช้ไม่หมดหรืออะไรก็ตามแต่แล้วปล่อยทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นแล้วมันก็รากงอกยืดยาวอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมมีวิธีการมาแนะนำด้วยนะครับที่จะนำพวกอย่างเงี้ยกลับไปปลูกใหม่แล้วก็ทำให้ท่านเอากลับมากินได้อีกครั้งนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงบ้างครับสำหรับการเพาะเมล็ดกะเพราของเราครับมาดูที่อุปกรณ์การทำกันเลยนะครับแรกเริ่มเลยเราต้องมีเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับเมล็ดของกะเพรานะครับที่เราจะทำการบ่มเมล็ดด้วย ทิชชู่นะครับผมก็จริงๆอ่ะเขาก็มีวิธีการนะครับถ้าของยี่ห้อนี้นะผมไม่บอกแล้วกันนะว่ายี่ห้อไหนเดี๋ยวท่านก็ลองหาดูเอานะครับก็จะมีวิธีการปลูกนะครับแต่เราก็ไม่ทำแบบนั้นไงเราก็จะบ่มเมล็ดนะครับด้วยการใช้ทิชชู่นะครับผม โอเคแรกเริ่มเลยเรามีเมล็ดนะครับ ต่อมานะครับ paper towel นะครับใช้ทิชชู่นะครับเป็นแบบพวกที่เอ่อเป็น paper towel อ่ะเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจที่มันหนาๆนะครับที่เอาไว้ซับน้ำมันก็ได้อะไรเงี้ยนะครับที่ใช้ที่ใช้ในครัวนะครับใช้ตัวนี้ แล้วก็ จะเป็นทัปเปอร์แวร์หรือว่าพวกกล่องนะครับที่เป็นอย่างอันนี้มันก็เป็นของใช้แล้วอะไรที่มันใช้แล้วเราก็เอามาใช้ได้นะครับหรือจะใช้เป็นทัปเปอร์แวร์ก็ได้นะครับใช้ได้อยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับก็เป็นกล่องขนาดประมาณนี้นะครับฟอกกี้นะครับอันนี้ก็ผสมน้ำเปล่านะครับไม่ต้องไม่ต้องผสมอะไรอย่างอื่น เนี่ยก็ใช้ฟอกกี้นะครับเป็นตัวฉีดอ่าโอเคนะครับผมก็จะเริ่มจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะเปิดฝามันออกมาก่อน อ่า แล้วเปิดฝานะครับหลังจากนั้นเราก็ เอา paper towel นะครับ เดี๋ยวผมเอาเอาสองล็อกนะ ของผมมันอันนี้เป็นล็อกใหญ่นะครับไม่ใช่แบบล็อกแบบ แบ่งครึ่ง อ่าผมก็จะพับมันนะครับ พับให้มันแบบดูแบบพอดีพอดีก็พับประมาณนี้แล้วกัน นะก็จะได้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาฟอกกี้นะครับ ฉีดลงไปก่อน ให้มันชุ่มๆ ทั่วไปนะครับเหมือนแบบเวลาที่เราทำแบบพวกเพาะเมล็ด ชื้นไม่แฉะนะครับ อ่าเนี่ยก็ชื้นๆละ นะครับเขาก็จะเก็บความชื้นเดี๋ยวผมฉีดเพิ่มอีกหน่อยนึง แอบได้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นเอาไว้ก่อน นะครับ ทีนี้มาในส่วนของเมล็ดนะครับ อันนี้มีพันเมล็ดนะ เราก็จะไม่ไม่ใช้อะไรมันเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะ ใช้ ผมโรยใส่มือก่อนนะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจะโรยอีกทีหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ แล้วผมจะเกลี่ยเกลี่ยนิดนึง ให้มันกระจายกระจาย แล้วผมจะเกลี่ยเกลี่ยนะครับ ให้มันกระจายกระจายหน่อย ตอนที่งอกขึ้นมาจะได้เขี่ยได้ง่ายๆนิดนึง นะครับ โอเค ก็ อีกหน่อยแล้วกัน เนี่ยนะครับ ก็ผมจะปลูกประมาณนี้นะ เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาลงใส่ในปลอกปูนที่ผมเตรียมพื้นที่เอาไว้ให้เป็นในส่วนของผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ หลังจากนั้นผมจะฉีดนะครับ ฉีดน้ำลงไปเพิ่มอีกหน่อย ฉีดไกลๆหน่อยนะครับ ถ้าฉีดแรงเดี๋ยวกระเด็น อ่ะ นะครับ ฉีดน้ำลงไปละ หลังจากนั้นผมจะใช้ paper towel นะครับ ใช้หนึ่งล็อก พับนะครับ และวางปิดครับ วางปิดมันลงไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น พ่นน้ำอีกครับ เน้นความชื้นนะครับผม นี่นะครับ เอาให้มันแนบแนบ แนบแนบกันลงไปเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับมันก็จะมีมาอยู่แถวๆนี้บ้างไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยมากมาย ให้มันผนึกกันไว้ ให้ชื้นๆนะครับ เนี่ยยังอีกหน่อยนึงไม่ต้องแฉะนะครับ เนี่ยโอเค ก็ได้อยู่ประมาณนี้ นะ แล้วก็ผมก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝามันเอาไว้ อยู่อย่างนี้ อ่าเสร็จแล้วผมจะเก็บไว้ที่ไหนผมจะเก็บไว้ที่มืดๆนะครับ แล้วก็อยู่ในอุณหภูมิห้องอย่าให้ร้อน นะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอัปเดตกันว่า เป็นยังไงมีแตกขึ้นมาบ้างไหมอะไรบ้างไหมนะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้วันที่สี่เดือนสี่นะครับผมก็เรา บ่มเมล็ดกันเริ่มบ่มเมล็ดกันวันที่สองเดือนสี่นะครับนี่ก็ผ่านมาผมเรียกว่าวันนี้วันที่สองแล้วกันนะเมื่อวานผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าผมมาแง้มดูแล้วล่ะมันไม่มีอะไรเม็ดมันแค่บวมๆขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็แกะดูนะวันนี้เป็นยังไงบ้าง แอบ เนี่ยนะครับเห็นหรือเปล่าวะ คือเม็ดเริ่มแตกแล้วนะครับ แตกออกมาเป็นมีแบบ เริ่มงอกละกล้าเริ่มแบบ ออกมาแล้วนะครับมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด นิดนึงนะครับก็ จะเห็นได้นะครับว่า มีแตกแล้วนะครับเขียวๆนี่นะครับตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยโผล่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบ่มไว้ก่อนนะพรุ่งนี้ก็ได้ที่แล้วล่ะก็จะนับเป็น สามวันพอดีนะครับแล้วเสร็จแล้วผมจะไปลงในปลอกปูนที่เป็นในส่วนของผักสวนครัวรั้วกินได้ที่ผมลงเอาไว้ว่าเออจะเป็นการ ปลอกปูนของกะเพรานะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับในการบ่มเมล็ด กะเพราของเรานะครับผมก็ อันนี้วันที่ห้านะครับวันที่ห้าเดือนสี่ เราก็แกะออกมาดู นี่นะครับ นี่ จะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้ งอกและยืดยาวนะครับยืดยาวหาแสงกันแล้วนะครับ เนี่ยนะครับบ่มด้วย ทิชชู่นะครับใช้เวลาสามวันเท่านั้นนะครับท่านก็จะได้ ต้นกล้าน้อยๆนะครับของ กะเพรามา แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ผมจะปลูกในปลอกปูนนะครับ เดี๋ยว ไปดูปลูกกันเลยนะครับถ้าท่านจะปลูกในกระถางเนี่ยท่านสามารถเอาไปลงในกระถางได้นะครับผม เขานะครับจะเป็นกระถางแบบสั้นแบบยาวแบบอะไรยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ท่านต้องการแต่เดี๋ยวผมจะไปปลูกในปลอกปูนนะครับ อันนี้ผมก็พามาดูก่อนนะครับนี่คือมุมนะครับมุมของผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับที่ที่ทำเอาไว้จริงๆตรงโซนตรงเนี้ย จะเป็นโซนต้มยำนะครับแต่ว่าผมยังขาดหอมแดงกับขาดข่าอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะเอามาเติมนะครับมันจะได้เป็นมุมต้มยำอย่างสมบูรณ์ แล้วก็นี่นะครับนี่คือ ปลอกปูนนะครับที่ผมเตรียมไว้ในการที่จะปลูก กะเพรานะครับที่เราได้ทำการเพาะเอาไว้ ท่านจะเห็นว่าแดดมันแรงขนาดนี้ทำไมแบบ มาลงอะไรตอนนี้นะครับเพราะผมมีนี่ครับผมมีฟางครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะผมก็อยากทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะเรื่องไอ้ที่แบบห่มดินอะไรเงี้ยแล้วแบบ มันก็น่าจะเป็นข้อมูลได้ดีนะครับเรื่องแบบปริมาณของฟางในการห่มอะไรอย่างนี้เหมือนกันมันก็มันก็ มันก็มีผลนะครับบางเรื่องบางอย่างเนี่ยสำหรับการให้ความชื้นของดินหรืออะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวก็เอาไว้ก่อนไว้เดี๋ยวเรานั่นกันอีกทีหนึ่งข้างหลังก็เป็นอ่าแปลงผักนะครับเป็นแปลงผักผมทำเอาไว้ได้แค่แปลงเดียวก่อนเพราะว่าอันเนี้ยใช้ใช้ใบทองหลาง แต่ว่าใบทองหลางมันหมดละที่ผมเตรียมเอาไว้เดี๋ยวผมต้องไปเอา ใบไผ่นะครับผมดิวไว้แล้วอีกที่หนึ่ง <laughs> ผมขอเขาฟรีมานะครับผมคุยกับเขาไว้แล้วเดี๋ยวกลายเป็นขโมยเขาให้ผมมาเอาได้เลยนะครับก็อันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ผมทำด้วยใบทองหลางไว้เดี๋ยวผม น่าจะคลิปหน้าแหละเดี๋ยวผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของของของต้นทองหลางใบทองหลางประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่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  ใบทองหลางเนี่ย ทำอะไรได้บ้างหรือว่าคือผมใส่ใบทองหลางเอาไว้เนี่ยเพื่อเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับในการปรับปรุงดินเพราะว่าอันนี้มันเป็นดินที่เหนียวมากมันเป็นลูกรังนะครับก็ผมจะปลูกผักตรงเนี้ยผมก็เลยเออปรับปรุงดินก่อนนะครับเอาหญ้าเอาอะไรออกแล้วก็ทำการปรับปรุงดินก็ตรงเนี้ยก็จะมีคลิปอีกทีนึงเรื่องเรื่องการปรับปรุงดินนะครับผมอ่ะวันนี้เอาตรงนี้ก่อนเอาเรื่องกะเพราก่อนกะเพราที่เราเพาะเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเลยผมจะ เอาฟางขึ้นก่อน นะครับแฉะเลย นะครับเพราะว่าผมห่มไว้ค่อนข้างหนาเหมือนกัน ก็เอากองไว้ก่อนนะข้างๆ อ่าทีนี้นะครับเราก็ มาเปิดฝานะครับ เราก็จะ ลงกะเพรากัน วิธีการของผมมันจะไม่เหมือนคนอื่นหน่อยนะผมจะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันงอกขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะฉีกนะครับผมจะฉีกทิชชู่ นะครับ เนี่ยให้มันขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยคือมันอาจจะรกๆหน่อยหรืออะไรไม่เป็นไรนะครับผมจะฉีก ฉีกแบ่งทิชชู่ออกมานะครับ ฉีกออกมาแล้วผมจะวางไว้ครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับพอฝั่งนี้ก็มีผมก็จะฉีกทิชชู่นะครับ แล้วให้ทิชชู่มันย่อยสลายไปกับดินตรงนี้เลย นะครับผมจะวางไว้อย่างนี้ เนี่ยเป็นกลุ่มๆเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ ไม่ไม่ต้องแบบ อะไรทั้งนั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาดินถุงอ่ะไอ้พวกที่มันเป็นดินแบบที่มีแกลบเยอะๆเนี่ยนะครับ ดินแบบ ดินถุงนะครับที่มีแกลบดำเยอะๆแบบพวกอย่างเงี้ยที่เราซื้อกันแบบ หกถุงร้อยอะไรพวกอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะ เอาตัวเนี้ยโปรยลงไปนะครับ แค่โปรยๆนะ เนี่ยผมก็จะโปรยๆมันลงไปนะครับทับมันลงไปเลย ดูแบบมันอาจจะดูเถื่อนๆหน่อยนะแต่มัน work นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสำหรับแบบว่าความง่ายนะครับไม่ยุ่งยากแต่คือตรงจุดเนี้ยผมมีฟางนะ ผมจะเอาฟางมาคลุมอีกทีนึง อันนี้คือผมก็ปลูกกลางแดดแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณแบบใกล้ๆจะสิบโมงเช้า ของวันที่ห้าเมษายน อ่ะผมก็ โรยๆนะครับโรยๆไป เป็นแบบ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับเอาแบบประมาณนี้เลย เสร็จปั๊บ รดน้ำครับ นิดหน่อย นะครับ อ่ะอันนี้มีที่มันค้างๆอยู่ อันนี้ผมไม่ได้ทนุถนอมมากนะเพราะว่ากะเพรากะเพราของผมต้องเป็นกะเพราที่แข็งแกร่งนะครับอย่างที่บอกไปแล้ว แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับผมจะ นี่นะครับฟางที่ห่มไว้เมื่อกี้แต่ผมจะไม่ห่มหนาแบบเมื่อกี้แล้วนะเพราะว่ามันจะอุ้มน้ำมากแล้วมันจะเน่านะครับผมก็จะห่มไว้บางๆพอเพราะว่าตอนนี้กะเพรา ก้ากะเพราน้อยของเราเนี่ยมันได้ คอยืดคอยาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความมันไม่ได้ต้องการความชื้นอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแล้วนะครับก็เขาก็เริ่มจะหาแสงละ แล้วมันก็มีความชื้นเนี่ยพอเวลาเราให้น้ำไปนะครับตัวทิชชู่เนี่ยที่มันมันก็ดูดน้ำอยู่แล้วด้วย กับดินที่ได้ทำการหมักหมมเอาไว้แล้วนะครับ มันก็ มีความชื้นนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงหน้าตรงท็อปเนี่ยผมจะโรยแค่บางๆพอ แค่ไม่ให้มันโดนแสงแดดอย่างรุนแรง มากมายเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ปลูก กะเพราใน ปลอกปูนเรียบร้อยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของของในโซนผักสวนครัวรั้วกินได้ของเรานะครับผมเนี่ยครับเรียบร้อยครับอันนี้แถมนะครับเพราะว่าอยากอวด ผมปลูกมันฝรั่งนะครับในปลอกปูนอันนี้เหมือนกัน อันเนี้ย ผม มันมีอยู่สามลูกนะครับแล้วผมก็ปล่อย มันไว้คาตู้เย็นไม่ได้กินนะครับมันก็ยืดยาวนะครับรากงอกอะไรเงี้ยออกมา ผมก็เลยเอามาหั่นนะครับจากสามหัวเนี่ยผมหั่นออกมาได้ <coughs> ได้สิบ สิบกว่าท่อน นะครับน่าจะประมาณสิบท่อนนะโดยประมาณนะผมก็จำไม่ได้ไม่ได้นับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอามาฝังดินครับเมื่อกี้ผมเอาผมเอาฟางคลุมมาไว้แล้วผมเพิ่งเอาออกนะครับเพราะว่ามันเริ่มฉ่ำแล้วแล้วผมมา แงะแงะแซะแซะดูนะครับขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ผมกลัวว่ามันจะเน่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เนี่ย ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นนะอันนี้เดี๋ยวผมนับให้ดูเลยอยากอวด หนึ่งหัวแล้วนะครับสองสามนะครับสี่เนี่ยสี่สี่สี่อันแล้วนะครับที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย จากสามหัวนะครับที่ผมแบบ ทิ้งไว้คาตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีมันฝรั่งอีกหลายหัวเลยได้ให้ได้กินนะครับ พวกอย่างเงี้ยเราก็เอามาขยายพันธุ์อะไรได้นะครับไม่ต้องไป ซื้อเขาก็ปลูกกินเองมันก็เออจะเราจะได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันก็สนุกดีนะครับท่านที่มีมันฝรั่งหรืออะไรแล้วแบบลืมคาตู้เย็นเอาไว้รากงอกแล้วหรืออะไรลองเอามาเพาะดูก็ได้นะครับลองเอามาปลูกดูว่าเออเอ้ยมันเป็นยังไงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดกะเพรานะครับต้นกล้ากะเพราเนี่ยจากทิชชู่นะครับผมสามวันเท่านั้น ถ้าหากท่านนะครับจะปลูกในกระถางหรืออะไรก็ตามพวกอย่างนี้นะครับก็ ฉีกให้มันเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็วางแหมะๆเอาไว้บนบนตัวกระถางนะครับ แล้วก็เอาดินดินโปรยๆเอาไว้หน่อย แต่ว่าดินข้างในเนี่ยปรุงให้มันดีๆนิดนึงนะครับ ส่วนไอ้ดินที่แบบอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นพวกดินแบบพวกหกถุงร้อยที่มันมีแกลบดำเยอะๆอย่างนี้หน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขางอกแล้วนะครับ รากเขาก็จะหาอาหารจากตรงตรงดินที่มันอุดมสมบูรณ์ข้างล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยมันก็แค่แค่บางๆเอาไว้เฉยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อให้มันยึดเกาะกับพื้นผิวนะครับของของของดินที่อยู่ข้างล่างเท่านั้นเองนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบหากท่านเห็นว่าคลิปนี้สามารถที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับท่านและกับผู้อื่นได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dhammada Samun ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ